สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้ เป็นตัวรุ่นจัดโปรนะครับยังอยู่ในโปรโมชั่นอยู่นะครับ อ่าตัวมือสอดนะครับเมื่อก่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้ มือสอดสีดำนะครับ ราง เค วัน นะครับ มือสอดเป็นงานไม้กระถินเทพานะครับนี่ครับเป็นงานกระถินเทพานะครับลงสีดำนะครับตัวที่จัดโปรจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวงานมือสอดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกำคอนะครับ ตัวกำคอจากราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดนะครับลูกดอกหนึ่งลูกยางหนึ่งชุดนะครับตามตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ จะได้ไปตามนี้นะครับ อ่าปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ตามตัวอย่างนะครับช่องทางติดต่อก็ตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับ แนะนำให้ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์นะครับจำรุ่นจำราคาไว้นะครับอยากได้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็โทรมาแจ้งได้เลยนะครับเอาราคาเต็มที่เราฟังมานะครับอย่าเอาราคาแบบประมาณเท่านั้นเท่านี้นะครับมันประมาณไม่ได้นะครับเพราะว่าราคามันมีหลายรุ่นหลายราคานะครับ ถ้าเราไปบอกราคาประมาณเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะจัดส่งปืนรุ่นไหนให้นะครับเราดูราคาไหนมาเราก็สั่ง ราคานั้นเลยนะครับเพราะว่า ปืนแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากันนะครับ มาดูระบบไกนะครับมาดูที่ระบบไกเป็นระบบไก Easy Lock Stainless นะครับตัวนี้ตัวช่วยล็อกนะครับ แล้วก็มี safe ป้องกันการลั่นนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับระบบไกสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับซ่อมให้ฟรีตลอดชีพได้เลยนะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับถ้ามีปัญหาในอนาคต สิบถึงยี่สิบ ปีใช้งานไปมีปัญหาส่งกลับมาได้นะครับ ไม่ต้องกลัวไม่มีที่ซ่อมนะครับ ไม่ต้องกลัวจะได้ซื้อใหม่นะครับระบบไกเรารับประกันให้ตลอดเลยนะครับมีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเลยนะครับเพราะว่ากลไกภายในเนี่ยผมออกแบบ ล็อกแน่นหนานะครับแล้วก็ วัสดุ ตัวล็อกภายในจะเป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ เกรดแข็งกว่าพิเศษนะครับเกรดแข็งไม่สึกหรอง่ายนะครับแล้วก็ ลูกดอกไม่สามารถกัดกร่อนมันให้มันสึกหรอได้ง่ายนะครับก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับมีปัญหาก็ส่งมาได้นะครับผมกล้ารับประกันให้ยาวๆเลยครับเพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาใช้ไปเลยครับสิบ ยี่สิบ สามสิบปีผมว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้ามีนะครับก็ส่งกลับมาผมเคลมให้นะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับ ราง เค วัน ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าจะมีรูตรงนี้นะครับราง เค วัน รูตรงนี้ รูข้างล่างเนี่ยคือรูสาย พี อี นะครับ ท่ออ่าสาย พี อี ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ที่มัดกับลูกดอกเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับ ส่วนรูข้างล่างเป็นรูสาย พี อี นะครับ ลูกดอกก็อยู่ข้างบนนะครับ เวลาเรายิงนะครับ มันก็จะคลายตัวออกมาข้างหน้าตรงนี้หมดนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาสายพาดไปข้างนอกนะครับ ถ้าเอาสายพาดไว้ข้างนอกเวลายิงออกมาลูกดอกมาถึงตำแหน่งตรงปีกเนี่ย มันจะเหลือสายที่มันหย่อนอยู่ข้างหลังนะครับ มันอาจจะไปพันไปม้วนกับยางได้นะครับ เราก็เลยจับฝังมันลงไปเลยนะครับ ให้มันอยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับ แล้วเวลาเราใช้งานนะครับ เราก็ต้องมัดปมเชือกนะครับ เราต้องมัดปมเชือกเนี่ย ให้อยู่ใต้เงี่ยงของลูกดอกนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มัดอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเวลาเราใส่สายนะครับ เวลาเราใส่ลูกดอกเนี่ย เราก็ ให้ให้สาย พี อี เนี่ยมันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ อย่าให้มันขึ้นมาพันกับลูกดอกนะครับ หมุนปม หมุนปมเชือกเนี่ยให้มันอยู่ใต้ลูกดอก แล้วก็เวลาเราใส่เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ให้ให้สายตกลงไปก่อนนะครับ ค่อยเอาลูกดอกวางนะครับ แล้วค่อยกดเข้านะครับ ให้ สายอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ อย่าให้พันนะครับ ถ้าพันอาจจะ อาจจะมีปัญหาเรื่อง อ่าลูกดอกขาดได้นะครับ ลูกดอกเชือกมัดลูกดอกขาดได้นะครับ ก็พยายามยิงทุกครั้งก็ต้องเช็คดูนะครับ ดึงมันดึงขึ้นมาได้นะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันตกลงไปข้างล่างนะครับ อย่าให้มันม้วนมาพันอยู่กับลูกดอกนะครับ แล้วก็ปรับท่อให้ตึงนะครับ เวลาเรายิงก็จะมีความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอนนะครับ ผมกล้ารับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว่าไม่มีอาการลูกดอกติดขัดแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมายังไม่เคยเจอแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนที่ทำก็จะเป็นเอาสายพาดตรงปีกเนี่ย จะมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับ ยิงไปแล้วลูกดอกมันจะชอบขาดทิ้งนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุ บางทีเรามาดูแล้วมันก็จะเห็นรอยเชือกนะครับ รอยสาย พี อี บาด บาดกับยางนะครับ ก็มีนะครับ บางทีก็มัดติดม้วนติดอยู่กับเชือก ของยางเลยก็มีนะครับ ก็อันนั้นอาจเกิดอันตรายได้นะครับ ถ้าเราเล่นสายใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าสายที่ให้ไปร้อยปอนด์เนี่ย ถ้ามันติดขัดมันจะขาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะผมก็ใช้เท่านี้นะครับ แล้วใช้รางที่มัน เอาพาดตรงปีกเนี่ย เวลายิงมันติดมันก็จะขาดทิ้งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ รับรองว่าไม่ขาดทิ้งแน่นอน ลูกดอกเนี่ยใช้ไปจนนอกจากเราจะไปยิงติดต่อนะครับ ไม่ขาดทิ้งเองแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่พัน ไม่พันกับยางนะครับ ไม่ดีดกลับมาแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีระบบป้องกันการดีดกลับลูกดอก ราง รางเรามีระบบป้องกันดีดกลับนะครับ ไม่ดีดกลับแน่นอน ผมกล้ารับประกันให้เลยนะครับ ผมใช้เองทุกวันนะครับ ใช้เองตลอด ยิงตลอดนะครับ ราง เค วัน เนี่ยผลิตออกมายังไม่เคยเจอปัญหาแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ย หลายปีแล้วครับ ไม่เคยเจอปัญหาติดขัดเลยนะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับใครที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นนะครับ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับกำคอ มือสอดจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนนะครับโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยรับสายอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับปืน ก็คือ ตัวมือไอ้กำคอเนี่ยพันห้าเนี่ยก็คือรุ่นถูกสุดแล้วนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ให้ไปก็จะเป็น อุปกรณ์อย่างดีนะครับ มันถูกเพราะว่าเราจัดโปรด้วยนะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับมันก็เลยถูกนะครับแล้วก็ไม้ก็เป็นไม้กฐินเทพานะครับไม่ใช่ไม้ประดู่ถ้าไม้ประดู่ก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับส่วนตัวนี้เป็นไม้กฐินเทพานะครับ ไม้กฐินเทพาเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนนะครับผมบอกไว้ก่อนบางคนบอกว่า กลัวมันไม่แข็งแรงนะครับมันแข็งแรงนะครับ ไม้กฐินเทพาเนี่ยแข็งแรงนะครับ แข็งแรงพอๆกับไม้ประดู่นะครับตั้งแต่ผมใช้งานมาก็ ยังไม่เคยเจอมันแตกหักนะครับแข็งตอนทำงานก็ทำงานยากด้วยครับตัดยากนะครับ ตัดยากเจียยากนะครับ เนื้อไม้ก็คล้ายๆกับไม้ประดู่นะครับแต่ว่าสี สีของเนื้อไม้กฐินเทพาเนี่ยจะออกเหลืองดำนะครับเหลืองดำคล้ายๆไม้สักนะครับ แต่ว่าความแข็งจะได้ไม้ประดู่นะครับความแข็งก็ใกล้เคียงกับไม้ประดู่นะครับ นะครับ เป็นงานกฐินเทพานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ